ผมมาวัดนี้นะพี่ ผมจุดรัฐบาลน่ะผมได้ตลอดเลย รอบนั่นรัฐบาลไทยออกเก้าหนึ่งผมก็มาจุดอยู่วัดนี่แหละ พระสิมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าฝนตกเลยมา มาอีหลีเห็นบ่ เป๊ะเลยเก้าแปดรุ่นตัวสุดท้าย อีหลีขอเพิ่นว่ามีเก้ามีเก้าอีหลีนะ เก้าอีหยังรุ่นครับ เคยมาไหมครับวัดป่าหนองคำแสน เห็นบ่ รุ่นตัวสุดท้ายสิเป็นหกบ่ครับ อาภาขอพรปูมีเก้าอีหลีครับเห็นบ่ เอาพี่พี่แม่ขอพรกันเลยคนละหนึ่งข้อครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้จะเป็นองค์ปู่พญาศรีสัตนคมาศนาคานะครับ ศรีสัตนคมาศนาโคนะครับอยู่ที่สปปลาวอยู่ที่วัดหนองคำแสน วัดป่าโพนทองหนองคำแสนครับอยู่สปปลาว สวัสดีคนสองร้อยคนดู เห็นบ่ครับมาแปดเก้าอีหลี เรามารุ่นสุดท้ายกัน บอแปดเก้าหกแล้วให้เก็บแปดเก้าหกสิมาแปดเก้าเจ็ดยังไง
เป็นอย่างไร
แปดเก้าสามซะ รุ่นรุ่นตัวสุดท้ายครับ สวัสดีสองร้อยยี่สิบแปดคนดู
สามหกแปด
เหลืออีกตัวอีก เหลืออีกเลขหนึ่ง ได้เลขงามแปดเก้าแม่ <coughs> ขอเป็นสามครับตัวสุดท้ายนะขอเป็นสามสามมาเป็นสามมาเป็นหก บ่มักเจ็ดรอบนี้นะ มักเก้า
น่าจะเป็นแปดเก้าสาม
รุ่นให้เป็นสามซะ นี่ จังใดก็มีเก้าอะขอเพิ่นว่ามีเก้าแล้วเก้าก็มาแล้วครับสวัสดี สองร้อยหกสิบเก้าคนเบิ่งอันนี้คือวัดป่าหนองคำแสนนะอยู่ที่สปป.ลาวนะครับ คือเขาจะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเขาบ่ได้มาครับเพราะว่าฝนตก เออ มารุ่นตัวสุดท้ายกันครับเป็นเลขอย่าง น่าจะเป็นเลขสี่ว่ะ
เห็นแล้วดิดำดำ
น่าจะเป็นเลขสี่ครับ ผมเดาเด้อน่าจะเป็นเลขสี่ป้าด ขอเก้ามีเก้าอีหลีครับเก้าสี่เก้าแปดจัดไปจัดไปรวดๆ <coughs> ผมมาที่วัดนี่นะพี่ผมมาขอไทยนะผมเข้าสองรอบแล้ว เมื่อวานนี้ว่าสิมาจุดลาวอยู่นี่ละแต่เมื่อวานนี้ฝนตกแหง นี่อันนั้นนะคือดอกของเฮาเลย แปดเก้าหกเพราะฉะนั้นนะ นะ อันนั้นแปดเก้าหก แต่ของเฮานี่นะสิเป็นเลขสี่แล้ววะ มืออื่นเด้อจัดลาวก่อน ปาดงามครับ นี่ระยะมันจะออกตัวเดิมครับระวังนะมันออกสิมาเก้าซี่อีกนะเพราะว่า ปีที่แล้วมันออกเก้าซี่ปีที่แล้วมันออกปีที่แล้วมันออกหกศูนย์หกเก้าสี่ครับสัญจรที่ร้อยเอ็ด รอบนั้นผมว่าเข้าเก้าซี่ตรงๆเพราะว่าเก้าซี่นี่สถิติเลขสัญจรนี่ครับ ออกดุเว้าเลยเก้าซี่นี่บ่ต้องไปซื้อ บ่ซื้อบ่ต้องไปซื้อเวลาที่ออกปกติมันบ่ออกมาสิมองหวยสัญจร ออกเก้าซี่ออกออกบ่อยเก้าซี่นี่ออกบ่อยแต่ว่าถ้าซีซื้อ ตอนที่บ่สัญจรนะมันบ่ออกจังไหนก็เลขซี่อีหลีครับ เอาไว้จัดลาวมืออื่น เอาแคบแคบ ของเฮาอันนี้ สามร้อยห้าสิบแปดคนดูพี่ มืออื่น สิพาไปฟาดตำลาวต่อ เคยมาไหมพี่ที่วัดวัดป่าโพนทองหนองคำแสนนี่อ่ะเดี๋ยวเซแคปเลขธูปปู่ครับ ปู่พญาศรีสัตตนคมากนาโคครับอยู่ที่วัดป่าหนองคำแสน มีดาวให้นำเลยขอบคุณห้าดาวด้วยนะพี่ อ่ะพี่เลขมาแล้วครับ พี่แคปเด้อ แล้วเดี๋ยวผม สิปิดโทรศัพท์แล้วเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้ดอกนี่ล่ะเพิ่นว่าจุดหลายดอกเพราะว่าเจ้ามา <laughs> ปาดงามครับ เอาแม่แคบๆเด้อ เดี๋ยวผมจิบ ปิดไล่แล้ว ปาดงามคัก เก้าแปดเก้าสี่
อันนี้เหมือนเลขเรานะ
ซื้อลอตเตอรี่เด้อเอาไปซื้อลอตเตอรี่แปดเก้าสี่ซื้อหน้าซื้อหลัง
สี่
เอาสุดท้าย
มีแปดศูนย์สี่
เสร็จแล้วพาขอพรปู่ก็ขอให้มัน สิไปต่อแล้วครับ ฮ้อนคักมื้อนี้ โอเค เบิ้งย้อนหลังเอาเด้อแม่แม่พี่พี่สวัสดีครับ